Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วกับเจ้าตัวลอวาโนะคุนิกันนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้สำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะเปิดเล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมผมสอนวิธีการดาวน์โหลดและวิธีการสมัครไว้ด้านล่างคำเยใต้คลิปแล้วนะคนดูมาว่าเราจะมาเล่นสักหน่อยเราจะมาเล่นเจ้าตัวลอวาโนะคุนิกันนะครับน้องๆโคตรเท่ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยบากะบากะ ไปลุยกันเลยฮะคนดูบอกเลยว่าตึงจัดสลัดบอกเลยนะคนดู มา เย้ ปั๊บฟิว สวยอุ้ย นี่อุ้ย โดนเปิดก่อนแล้วคนดู นี่สวย สวยครับ ว้า ปึ๊บ สวย นี่อุ้ยดีนะสวนทันคนดู สวย โอ้ โห เว้ยนี่มันเล่นเป็นคนดู บ้าเอ้ยโดนของตึงซะแล้วฉันน่ะ ปึ๊บสวย สวย โดนเหล่าซะหน่อย ปั๊บฟับ นี่ มาดิมาดิ ฟิว สวยนี่แน่ช็อตก่อนเลย สวย <laughs> เกือบสู้ไม่ได้คนดูเมื่อกี้นี่ดีนะผมเล่นจังหวะเหลี่ยมทันนะคนดูนะ ฟิวสวยครับ โอ้โหโดนแล้วคนดูบอกเลยรอเราน่าจะแตกนะรอบนี้เรียบร้อย
商売でさ。
บ้ากะ เอาเว้ยเอาเว้ย หวดไปก่อนคนดูสวยครับ โบงโบงสวยครับ ตะคอกใส่เลย ปึ๊บ มาดิมาดิ นี่แน่สวย <laughs> ฮ่าจังหวะโคตรดี หวดสวย สวยเอาไปกินครับ ปึ๊บ ฟาดหัวลงไปโคตรแรง ยู easy การจะมาเล่นรอวานุคุณนี้ซะหน่อยนะคนดูนะอดเลยกูตอนนี้วะสวยครับ หวดครับอ้ว ปึ๊บกิน ว้า เอาเลยจิซึน สวยเฟสเฟกถีบไปก่อนครับ สวยครับหวดหนึ่งหวดสองสวย ตะคอกสวย บูง สวยครับ อุ้ยกดผิดคนดูเมื่อกี้นี้ บ้าเอ้ยฉันโดนแล้ว ว้า นี่แน่สวยครับอย่างนั้นน่ะโดน หวดสวยปั่นสล็อตจิ๊บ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 แตก โคตรตึง <laughs> กลายว่าตัวที่มันมาโชว์ที่ไม่ใช่รอนะเป็นไคโดนั่นเองนะท่านผู้ชม บ้าเอ้ยฉันกะจะเอา รอมาโชว์เทพซะหน่อยแกทำให้ฉันดูแย่นะเพื่อน เย้ย What the heck มา โกเทโกตึงโว้ได้เจอของจริงมารอบนี้ มาเลยครับคนดู skill 2ลงไปก่อนคนดูนะชึบสวย นี่เนี่ยติทันครับ นี่ช็อตก่อนทีนึง ได้อยู่ได้อยู่ ว้ายไอ้นี่มันไวคนดูนี่มันไว ปึ๊บ สวย นี่ สวย ว้า บ้าเอ้ย สวย นี่แน่พี่ก็มีอะไรหรอน้องมาดิ ได้เล่นอยู่สวยครับนี่ สวย สวย เอาดิเอาดิ สวย โอ้โหเกือบแตกนะคนดู บอกเลย เรียบร้อยครับโดน skill สวนกลับมา <laughs> รอเราโหดจัดรอเราโหดจัดคนดูผมบอกเลย ปึ๊บ อุ้ย สวย โดนหลบได้ครับสวย <laughs> ยาวๆบอกเลย ยาวๆบอกเลย ฟู ปึ๊บสวยนี่แน่ เฮ้ยโดนได้ไงวะ ผมว่าดาบผมตัดลงไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ ดาบโดดดาบตัดลงไปแล้วเมื่อกี้นี้โดนได้ไงมา วะแลกได้แลกได้แลกอยู่คนดู หวดสวย บงบ้างสวย ทีไปก่อน อ้าวตีไม่ติดหรอเมื่อกี้นี้ สวยสวยแต่ใครดูเรายังทำเกมได้ดีอยู่ โอ้ เอาดิ หวดก่อนเลยเฮ้ยหวดไม่โดนได้ไงวะหน้าคนดูงงนะ สวยครับถีบติดไปก่อน นี่ สวยโอ้วืดได้ไงอีกแล้ว โอ้โหชุดนี้ผมมีโอกาสตุยนะ เฮ้ยโดนนี่เอ้าเฮ้ยวืด เฮ้ยวืดได้ไงอะ บ้า วืดไปได้ยังไงอะ วืดตลอดเลยนะคนดูเอ้ยตัวนี้ทำไมมันขยันวืดจังวะ skill เรา วืดจัดจัดสวย นี่ นี่สวย โอ้โหย มันจับรวบไปด้วยว่ะ skill นี้แม่งยกเลิก skill เราได้ บ้าเอ้ยเจองานหนักนะคนดูผมบอกเลย รอบนี้ น่าจะสู้ยากอยู่น่าจะสู้ยากอยู่ แต่ก็สู้ได้อยู่นะครับ เออ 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 สวยอุ้ย ปึ๊บนี่อ้าว อะไรวะ แบมแบมนี่กระโดดใส่หัวซะหน่อย พอได้เล่นพอได้เล่นกันดู มา ปั๊บสวย นี่ นี่สวย อู้ นี่เนี่ยครับเอาดิ ปึ๊บ บากายโร บากายโรบากายโร แบมสวย สวยสวย สวย สวยได้อยู่ได้อยู่คนดู เรียบร้อยครับ <laughs> เล่นเป็นไหมเนี่ยเล่นรอเป็นไหมเนี่ยน้องโทษทีว่า ดีนะเราคัดแต่ตัวตึงๆตัวติงๆมานะคนดูรอบนี้เราเลยแบบสู้ไหวสู้ได้นะครับ Take it easy boy มาเอาเลย boy ว้าว เจอตึงนี้แล้วทำไมวันนี้เราเจอแต่ตึงๆวะคนดู ว่าแต่ฮิก มา นี่สวยครับ สวย โอ้ สวยครับ จ้ะ สวย สวย สวยเหลาเลยดิ ว้า สวยครับเตะอย่างนี้เอาดิเอาดิ ปึ๊บช็อตก่อนเลย โว้ยโดนถีบหัวครับ ได้แรกอยู่ได้แรกอยู่ อู้ ต้องระวังมันให้ดีนะครับไอตัวนี้ สวย นี่แหละ เรียบร้อยครับแตกไปดีน้องโทษทีว่าสเต็ปพี่ดีกว่า ฟู แวงกลับมาได้ครับโทษทีน้อง โทษทีครับน้องเบรม สวยอุ้ย เตะสวนครับเตะสวน เตะสวน เอาดิ เอาดิ ยูฮู โอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนงัดสองครับเรียบร้อยคนดูบอกเลยชุดนี้เรียบร้อยฮะ ตุยอย่างเดียว แหมฝีมือแกไม่ธรรมดานะเพื่อนเกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะ สวย งัดทีงัดสอง เอ้ยอะไรรู้ เอาดิเอาดิ อุ้ยเจอคลื่นเลยว่ะ โอ้ยนี่ผิวไอ้นี่เล่นผิวไอ้นี่เล่นผิวคนดู แม่งเหลาโคตรผิวอ่ะ เฮ้ย นี่ดิ สวยอุ้ยจะหวดทำไมหวดไม่ติดคนดูเมื่อกี้หวดไม่ติดอันนี้มึงติด debuff อะไรวะ บ้าดิมีฮอกมันตีแรงขนาดนี้เหรอ มีฮอกแม่งตีโคตรแรงคนดูสวย นี่ ว้า เรียบร้อยไปดิโอ้โหตีโคตรแรงคนดูครึ่งหลอด combo เดียวกูงงเลย ไอ้บ้า โหดเกินวันนี้เราเจอแต่คนโหดนะคนดูนะผมบอกเลย แต้ม skill ไปก่อน นี่สวยสวย เฮ้ย หลบได้ไงวะเมื่อกี้นี้ เวอร์จัด เวอร์จัดอุ้ย โว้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  โอ้โคตรเวอร์
死に方も選べん。
มันหลบได้ไงวะตอนนั้นเมื่อกี้เนี่ย ลูกพี่โหดเกิน ลูกพี่ลบ skill combo ผมได้ยังไงวะ ซาซาซาสเตอร์ ไปเลยจับ เว้ยรอบนี้เจอใครดูวะ เว้ยแต่ว่าพี่นี่ก็ได้หมดอยู่แล้ว มา ซาซาซาสเตอร์นี่ ซาซาซาสเตอร์ จุ๊บ จุ๊บสวย ฟิว นี่ครับสวย ว้า ซาซาซาสเตอร์สวย เว้ยตีผิดยังไงเมื่อกี้นี่เมาส์ผมมองไม่เห็นเมาส์เนี่ยไอ้บูสเต็กมึงทำเมาส์ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยได้ไหมโอ้ เกม
やれ。
ปู้สวยครับ โดน
ラジオナイフ。
กดออกเลยวัดจะเฮกใครดูกดออก <laughs> เจอเทพเจ้ารอเข้าไปหายเลยกู <laughs> บ้าเอ้ย อะไรกันมาเนี่ยคนดู เฮ้ยมารับของก่อนนะครับคนดูนะ สวยปึ๊บ เก็บของรายวานตึงๆ ซาซาซาสเตอร์ซาซาซาสเตอร์ โอเค level up มาโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้ในการสำหรับเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกดตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า